สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ยังไม่ต้องไปถึงห้องครัวข้างบนหรอกค่ะ เอ้ยยังไม่ต้องถึงข้างบนหรอกค่ะ เหนื่อยแน่แกเอ้ย นี่นะคะของพีทค่ะ ของพีทค่ะ ของพีทค่ะ ได้แค่นี้แหละ หมดปัญญา โอเค ที่หลังนะ ถ้าสมมติว่าฉันเนี่ย จะให้วิตามินอะ ลองบอกดูนะว่าหยุด มันดีด นึกออกปะ energy มันได้อ่ะ นึกออกไหม energy มัน มันได้อ่ะ กันแดดเหลือสิบแปดหลอด ใกล้ตายละ ดูของดิ แกวันหนึ่งฉันไม่ได้หยุดเลยนะจริงๆนะ บวกกับเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นคนมีระเบียบอ่ะ ก็ไม่แปลกปะถ้าห้องจะรกขนาดนั้นน่ะ มันได้แค่นี้อะ คือปัญญา เดี๋ยวขึ้นห้องเราจะต้องหยุดแล้วนะ ใช่วันแต่งฉีด วันแต่งฉีดด้วยนะ เฮ้ยบ้านล็อกยังวะแล้วใครไม่ปิดไฟห้องน้ำวะเนี่ย ล็อกบ้านก่อน แม่บ้านอย่างบุ๋ม ดูแลบ้านแทนคุณพ่อก่อนนะคะ ว่าล็อกไงวะ เธอดูของปะ ลองซ้อมเข้าบ้านก่อนนะ ล็อกไงอะ แค่นี้ปะ ล็อกยัง บ้านล็อกไงวะ บ้านล็อกไงอะ
Enter a four to ten digits user code, or press star to register fingerprints, or enter the cards on the reader. Then press the R button to complete.
พ่อสอนแล้วลืมแล้วอะแก เออ
Time's up.
ล็อกยัง ล็อกแล้ว มันล็อกแล้วเว้ย แล้วคราวเนี้ยอยู่ข้างนอกบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวลองซ้อมดิ เอ้า เก่งว่ะ มีฝีมือ ล็อกบ้านได้ละ แกมันเลิศ รั้วบ้าน โอ้ my god ล็อกแล้วแหละ บิวเข้ามาบิวล็อกแล้ว บ้านตัวเองล็อกไม่ได้ แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยนะว่าฉันกดปุ่มไหนไปอะเมื่อกี้ ร้อนไหมลูก ร้อนไหม ฉันได้กลิ่นเหมือนจะ
สั่งข้าวแล้ว ข้าวอ่ะอาหารแห้งอ่ะ
เป็ด เป็ดทำอะไร โอ้ย นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ขี้ มาจากไหนอะเป็ด ตูดเป็ดใช่ไหม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เธอว่าใช่ปะ เธอว่าใช่ไหมสาว แต่ฉันว่าใช่ ฉันว่าใช่ เธอว่าใช่ปะ ฉันว่ามันมันได้อ่ะ โอ๊ย ขี้หน้าตาเหมือนปลาหลักขิดเลยอ่ะ ฉันก็ว่าใช่ ใช่แน่ แล้วสิวนี่ก็คือปูดมากนะ นี่แค่หนึ่งวันเหนื่อยแท้ใช่ไหมเหนื่อยเนาะ มะขามเปียกหน้าตาเหมือนแบบปลักขิดเขาเรียกอะไรนะปลักขิดเออสักอย่างอะ แม่งเฉิดฉายเลยนะ แก้วแป๊บหนึ่งลูก ฉันก็พยายามหาเงินมาเลี้ยงดูพวกแกเต็มที่แล้ว ใช่ไหมเป็ด เชิดเชิด ขี้หน้าตาเหมือนปลาเธอ อัน อันไหนในห้องใช้ได้มาขายหมดไม่ได้แม่ ตกลงฉันน่าจะใช้ขี้เพราะว่าลองบีบดูแล้วมีความแบบยืดหยุ่นเล็กน้อย จะอ้วกอะ แกวรอแป๊บหนึ่งได้ปะล่ะ ร้อนนะเนี่ย ต้องเอาน้ำแข็งให้ตากลมเพิ่มปะเนี่ย เอาเชิญ อืมออกออกทางนี้ แก้วออกสิ เร็วเร็ว เอาออกเอาเร็ว เอา แก้ว แก้วออกนี่ไง โอ้ย เอาออกไปลูกไปไป พี่แก้ว พี่แก้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  จริงของเยอะทุกที่ โอ้ยเหนื่อย จริงๆต้องการพี่จุ๋มมาก แก้วแก้ว โอ๊ย โอ๊ย อืมขอสักถิ่งพัวนี้หมั่นไส้ว่ะ เฮ้ยแก้วไอ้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 แก้วเมื่อกี้ตรงนี้อีเป็ดมันขี้ไว้อย่าไปเข้าใกล้ตรงนั้นนะฉันยังไม่ได้เอาเช็ดเช็ดเช็ดเลย ฉันไม่ได้เอามือเก็บฉันใช้ถุงเก็บ ขี้ใครคะ ขี้น้องปะคะ ขี้คนช่วยอะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บ อุ้ย ลูกใหญ่เหรอคะ ลูกใหญ่เอาไปฝากค่ะเลี้ยงไม่ไหวค่ะ คนเดียวเลี้ยงไม่ไหว ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนหนูจะไม่ลงไปข้างล่างแล้วเพราะหนูกลัวแมลงสาบ บ๊ายบาย แต่ว่าน่าจะลงไปเอา อ่ะลงอีกแล้วว่าจะลงไปเอาน้ำแข็งให้ตากลมหน่อย ฉันว่าฉันได้กลิ่นตุๆนะจริงๆเดี๋ยวฉันต้องไปหากลิ่นด้วย บาย